ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ นักเรียนอยู่กับครูกล้ารายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่กับพระพุทธศาสนาหน่วยการเรียนรู้วันสำคัญของพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะครับ ในหัวข้อวันวิสาขบูชานะครับนักเรียน เดี๋ยวเรานะครับมารับชมเนื้อหากันเลยนะครับลูก ครับเดี๋ยวครูนะครับก็จะให้นักเรียนนะครับดูเนื้อหาเกี่ยวกับวันวิสาขบูชานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันวิสาขบูชาย่อมาจากวิสาขปูรณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะอันเป็นเดือนที่สองตามปฏิทินของอินเดียซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหกตามปฏิทินจันทรคติของไทย และเป็นวันเกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามประการคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะหมายถึงผู้ที่สำเร็จความมุ่งหมายแล้วหรือผู้ปรารถนาสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะกษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะและพระนางสิริมหามายาพระราชธิดาของกษัตริย์ราชสกุลโกลิยวงศ์แห่งกรุงเทวทหะแคว้นโกลิยะ พระพุทธเจ้าประสูติในคืนเดือนเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกที่ใต้ต้นสาละณสวนลุมพินีวัน เมื่อประสูติได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น ทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดเก้ามีดอกบัวเจ็ดดอกผุดขึ้นมารองรับ และทรงเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลกประเสริฐที่สุดในโลกการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา การดำเนินได้เจ็ดเก้าและมีดอกบัวเจ็ดดอกรองรับพร้อมการเปล่งวาจาถือเป็นเหตุอัศจรรย์เหตุแรกที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชา เหตุการณ์สำคัญครั้งที่สองที่เกิดขึ้นในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหกคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอันเป็นธรรมะสี่ประการหรืออริยสัจสี่ณใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ที่ต่อมาได้ชื่อใหม่ว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือต้นโพธิ์ริมฝั่งน้ำเนรัญชราขณะประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก และหันพระปฤษฎางค์ไปทางลำต้นพระศรีมหาโพธิ์ อริยสัจสี่หรือธรรมสี่ประการในวันนั้นคือทุกข์หรือเหตุแห่งความไม่สบายใจ สมุทัยหรือสาเหตุแห่งทุกข์ นิโรธหรือความดับไปซึ่งต้นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ มรรคหรือหนทางแห่งการดับทุกข์ ธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ที่ต่อมาทรงนำมาเผยแก่หมู่ชนทั้งหลาย พระองค์จึงทรงได้รับขนานพระนามว่า สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบมา และเป็นธรรมะที่ชาวพุทธยึดถือปฏิบัติมาโดยตลอด ปรินิพพานเป็นเหตุสำคัญสุดท้ายที่เกิดขึ้นในคืนเดือนเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ภายในเขตพระราชอุทยานของมัลลกษัตริย์ ขณะเสด็จไปทรงแสดงธรรมที่นั่น เมื่อเสด็จถึง พระองค์ทรงให้พระอานนท์จัดที่บรรทมระหว่างต้นสาละคู่ ขณะทรงประทับสีหไสยาสน์หันพระเศียรไปทางทิศเหนือ ได้เกิดอัศจรรย์ขึ้น คือดอกสาละผลิดอกผิดฤดูกาล โปรยลงบนพระสรีระ ดอกมณฑารพ จุนไม้จันทร์ตกลง และดนตรีทิพย์บรรเลงขึ้นเพื่อบูชาแก่พระพุทธเจ้า เทวดาทั่วโลกธาตุได้มาประชุมกันเพื่อเห็นพระพุทธเจ้า บางองค์คร่ำครวญเสียใจด้วยอาการต่างๆ ก่อนจะเสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน พระองค์ได้ตรัสพระปัจฉิมโอวาทเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจักเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด จากนั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานในปัจฉิมราตรีวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนเริ่มพุทธศักราชที่หนึ่งตามการนับของไทยเป็นเวลาหนึ่งปี
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับที่ครูได้นำมาให้นักเรียนชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อหาที่นักเรียนสมควรรู้กันนะครับลูกครับวันวิสาขบูชานะครับ หรือว่าวันพระธรรม หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าสามประการ คือเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ ในส่วนของหลักธรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับวันวิสาขบูชาที่นักเรียนสามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือความกตัญญูอริยสัจสี่นะครับ และความไม่ประมาทนะครับนักเรียนครับ สุดท้ายนะครับลูกเราก็จะมีแบบฝึกหัดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูนะครับก็จะมีอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งวันวิสาขะวันวิสาขบูชาย่อมาจากอะไรนะครับ แล้วก็แปลว่าอะไร สอง วันวิสาขบูชาเกิดเหตุการณ์ขึ้นสามประการอะไรบ้าง และสาม หลักธรรมที่เกี่ยวข้องและควรนำไปปฏิบัติในวันวิสาขบูชาคืออะไรนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนส่งครูได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ